สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินติดถนนลาดยาง ต้องการขายด่วน บนเนื้อที่โฉนด 16 ไร่ ใกล้ตัวอำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมิครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพในมุมสูงโดยรอบประกอบการตัดสินใจ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังพอมีเวลาว่างยังไงดูที่ดินสวยๆงามๆเป็นเพื่อนกันไปก่อน ดูกันแบบเพลินๆไม่ต้องไปคิดอะไรกันมาก แต่ว่า ท่านใดที่กำลังมองหาแปลงที่ดินประมาณนี้มาต่อยอดธุรกิจมาต่อยอดความฝันของท่านแล้วก็ ยังไงฝากพิจารณาด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สุขภาพร่างกายเป็นสิ่งสำคัญ ยังไงฝากดูแลสุขภาพด้วยครับ กินอิ่มนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากพวกเราทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 16 ไร่ ปัจจุบันติดภาระขายฝาก เจ้าของต้องการขายด่วน ที่ดินของเราจะมีหน้ากว้างติดถนนลาดยางทางหลวงชนบทหมายเลข 4050 เส้นบำเหน็จณรงค์ตะโกทอง 53 เมตร ลึกลงไปทางด้านท้ายแปลงถึง 500 เมตรและในส่วนของท้ายแปลงจะอยู่ติดกับถนนลูกรังกว้าง 40 เมตรครับ แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก ที่ดินของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านชวนอำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมิครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของ ถนนลาดยางหน้าแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินของเราจะอยู่ด้านหลังวิทยาลัยการอาชีพบำเหน็จณรงค์ ห่างจากวิทยาลัยประมาณ 800 เมตร เป็นที่ทำสวน สร้างบ้านได้ ห่างจากเสาไฟฟ้าและบ้านเรือนของเพื่อนบ้านมาเพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นเอง ที่ดินแปลงนี้จะอยู่สูงระดับเดียวกับถนน และพื้นที่บริเวณนี้จะเป็นที่สูง น้ำไม่ท่วม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 227 เมตร และนี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านท้ายแปลงที่ดินนะครับ จะเห็นว่าด้านท้ายแปลงที่ดินนั้นจะอยู่ติดกับถนนลูกรังกว้างประมาณ 40 เมตร พื้นที่บริเวณนี้สามารถเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้ ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากโรงเรียนบำเหน็จณรงค์มาเพียงแค่ 2.4 กิโลเมตร อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอบำเหน็จณรงค์และบึงชวนประมาณ 3.5 กิโลเมตร อยู่ห่างจากถนนสุรนารายณ์ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 205 บริเวณโรงพยาบาลบำเหน็จณรงค์ประมาณ 11 กิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวเมืองชัยภูมิ 62 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 270 กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่อยู่ใกล้กับตัวอำเภอบำเหน็จณรงค์ ห่างมาเพียงแค่ 3.5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เจ้าของที่ดินต้องการขายด่วน เนื่องจากมีความจำเป็นต้องใช้เงิน จะขายยกแปลง 3 ล้านบาท ราคานี้ต่อรองได้นะครับ ค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมดคนละครึ่งนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน 0814133164 เพื่อให้เกิดความชัดเจนในแปลงที่ดินยิ่งขึ้น เดี๋ยวยังไงคุณภาคินจะพาชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่ 16 ไร่กว่านะครับ อยู่ติดกับถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ เป็นทางหลวงชนบทหมายเลข 4050 เส้นบำเหน็จณรงค์ตะโกทองนะครับ อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอบำเหน็จณรงค์ห่างจากบึงชวนมาประมาณ 3.5 กิโลเมตรนะครับ ด้านหน้าตรงเข้าไปนะครับ จะเป็นที่ว่าการอำเภอบำเหน็จณรงค์นะครับ ห่างจากนี้ไปประมาณ 3.5 กิโลเมตร แปลงของเราจะหันหน้ามาทางทิศตะวันออกบริเวณนี้นะครับ หน้ากว้างติดถนนลาดยางนะครับ 52 เมตร ลึกเข้าไปจนถึงถนนสาธารณะด้านท้ายนะครับ ยาวเข้าไปประมาณ 500 กว่าเมตรนะครับ แปลงของเราจะเป็นแปลงนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นแนวเขตทางด้าน ทิศเหนือนะครับ ยาวตามแนวต้นไม้นะครับ ไปยังถนนสาธารณะทางด้านท้ายแปลง สามารถดูภาพมุมสูงประกอบได้เลยนะครับ ด้านนี้จะมุ่งหน้าไปทาง ตะโกทองนะครับ แปลงของเราจะเป็นไร่มันสำปะหลังนะครับ หน้ากว้าง 52 เมตร ลึกเข้าไปประมาณ 500 เมตรนะครับ จะมีถนนสาธารณะนะครับ เป็นถนนลูกรังอยู่ทางด้านท้ายแปลงที่ดินของเรา ที่ดินจะมี ความสูงระดับเดียวกับถนนลาดยางนะครับ พื้นที่บริเวณนี้จะเป็นที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 227 เมตรเลยนะครับ พื้นที่บริเวณรอบๆก็จะเป็นที่ไร่ที่สวนทั้งหมดเลย ด้านนี้จะมีเสาลวดหนามนะครับ เป็นเสาคอนกรีตปักไว้นะครับ เป็นเสาลวดหนามของแปลงข้างเคียงของเรานะครับ นี่นะครับ แนวเขตด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศใต้ แปลงของเราจะหันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ แปลงนี้ อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอบำเหน็จณรงค์นะครับ มาประมาณ 3.5 กิโลเมตรแค่นั้นเอง ห่างจากโรงพยาบาลบำเหน็จณรงค์ประมาณ 11 กิโลเมตรนะครับ หน้ากว้างติดถนนลาดยางนะครับ ทางหลวงชนบทเส้นนี้นะครับ หน้ากว้าง 53 เมตรนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ